ชินราชใบเสมา เนื้อนวะหลังแบบ พิธีมหาจักรพรรดิ ปี 15 สวัสดีครับ วันนี้มาชม ชินราชใบเสมานะครับ เนื้อนวะ หลังแบบ นะครับ พิธีมหาจักรพรรดิปี 15 นะครับ ถือเป็นว่าพิธีนี้เป็นพิธีสำคัญทีเดียวนะครับ เป็นพิธี เห็นว่าทำครั้งที่2 ครั้งแรกนี่สมัยรัชกาลที่1นะครับ พิธีมหาจักรพรรดิ พระที่ได้รับความนิยมก็จะมี กริ่งนเรศวรวังจันทร์นะครับ แล้วก็เหรียญชินราชหลังพระนเรศวร แล้วก็องค์นี้อีกองค์นะครับ ชินราชใบเสมา หลังแบบนะครับ หลังแบบเนี่ย จะเป็นเขาว่าสร้างน้อยนะครับ เนื้อนวะสร้างน้อย แล้วก็เอาไว้แจกกรรมการ นะครับ เห็นที่เขียนกันก็ว่าหลัก10องค์นะครับ39องค์บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นพระที่ถ้าองค์นี้เนี่ยถือว่าสวยทีเดียวนะครับ เจ้าของน่าจะได้มาแล้วก็เก็บรักษาอย่างดี อาจจะเลี่ยมไว้ ค่อนข้างจะ ผิวเผยยัง แดงๆอยู่เลยนะครับ ลองส่องดูครับ พระปั๊มนะครับ พระเป็นพระปั๊มแล้วก็ ถือว่าเป็นเหรียญก็เหมือนเหรียญนะครับ แต่ว่าเป็นหลังแบบปั๊มลึกนะครับ พื้นเหรียญสังเกตนะครับ ถ้าเป็นรุ่นหลังแบบนี้นะครับ พื้นเหรียญจะเป็นวงเดือนนะครับ วงเดือน พื้นเหรียญจะเป็นเส้นวงเดือน นะครับ เส้นวงเดือนไม่ใช่เฉพาะพื้นที่องค์พระนะครับ พื้นทุกๆตำแหน่งนะครับ แม้กระทั่งตำแหน่งเล็กๆตามซอกต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรอยวงเดือนหมดเลยนะครับ ตามซอกกระหนกเนี่ยตัวตรงพื้นเนี่ยก็จะเห็นเป็นวงเดือน นะครับ จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะครับ ถ้าส่องเข้าไปก็จะเห็นเป็นวงเดือนหมด พื้นเม็ดบัว ลองส่อง พื้นเม็ดบัวก็จะเห็นเป็นวงเดือนนะครับ โฟกัสนิดนึงครับ นะครับ เห็นไหมครับ เป็นวงเดือนหมดเลย ถ้าเป็นพื้นเหรียญของด้านหน้าของเขาเนี่ย ส่องไปที่พื้นจะเจอวงเดือนนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ นิ้วเนื้อนะครับ เม็ดบัวนะครับ คมชัดลึกนะครับ แต่ละเม็ดเนี่ยก็ลึก นะครับ ซอกแขนนะครับ รักแร้ ใบหน้า นะครับ เม็ดพระศก ใบหน้าหูนะครับ จะมีแกะเกินนิดนึงนะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียวเข้มขลังทีเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังแบบแบบนี้นะครับ ส่องเข้าไป ก็เป็นหน้าของพระปั๊มนะครับ ของการปั๊ม นะครับ ขอบก็เป็นขอบตัด นะครับนะเขาตัดมาเป็นแผ่นแล้วค่อยปั๊มนะครับ ขอบตัด มองไม่เห็นขอบนะนี่เลี่ยมมา โอเค ชินราชไปเสมาเนื้อนวะหลังแบบ พิธีจักรพรรดิปี15ขอบคุณครับ